ส่งงานวันนี้นะครับ รอบ เย็นละ สี่โมงสามโมงสี่โมงเย็นแล้วครับ รถมาจากกรุงเทพครับ ก็คันนี้ ลูกค้าเขาจะแปลงเป็น มาเจตี้นะข้างหน้า แต่ว่า ยัง ยังไม่สมบูรณ์แบบ วันนี้ก็เลยมา จัดสเกิร์ตข้างและกันชนท้ายเต็มตัวไปนะครับผม สีบอลครับ ใครบอกสีบอลไม่แต่งนะ สีบอลก็แต่งเนี่ยดูล้อเขาด้วยครับผม ล้อนะครับ สเกิร์ตข้างของเรานะครับ มีติ๊กเกอร์ให้ครับ ไม่ซีซีลิโคนครับ ทุกอย่างเหมือนศูนย์ ติดตั้งเหมือนศูนย์ทุกอย่างครับผม นี่นะครับ งามๆหล่อๆอย่างนี้เลยครับ กันชนท้ายครับ ลิ้นเป็นตัวแยกนะ แต่ว่ามันอยู่ในเซ็ต ในราคาที่ เขาติดตั้งไว้นะครับผม ขายแยกต่างหากก็ได้นะครับ นี่ครับ ไม่ได้ซีลซิลิโคนครับ ทุกอย่างเหมือนศูนย์เลย ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับผม
เห็นแล้วราคา
นี่ครับผมส่วนด้านหลังนะครับ
สวยสวยสวย
กันชนท้ายจะเป็นกันชนท้ายเอาผาดครับผม
เอาเป็น
สีบอลครับ ติ๊กเกอร์มีครับผมมีให้ทุกจุดนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสเกิร์ตหน้าแล้วก็กันชนท้าย สเกิร์ตข้างครับ อากาศร้อนครับผม เอ่อคนไลค์ก็ร้อนเงินเหมือนกันครับ
เข้าขามามาเที่ยวได้พี่เพราะว่า
ก็ช่วยอุดหนุนหน่อยนะครับผม กดไลค์กดแชร์ให้หน่อยครับผม
ร้านคุณหาผม
สายฝาเหมือนกันนะครับ
เดี๋ยวผมไว้เรื่องเงินให้
คันนี้ก็พี่เขาไปติดตั้งถุงลมมาแล้วเนาะ
พี่ทำนั่ง
นี่ครับผม ใคร ขับผ่านหรือว่าขับไปเจอพี่เขาก็ทักทายพี่เขาได้นะครับ ถามพี่เขาได้ว่าเข้ามาติดตั้งที่ไหนนะครับ ยังไงก็ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์ฝากอุดหนุนด้วยนะครับ โอ้ยร้อน อากาศร้อนมากเลย ก็สั่งได้นะครับ หนึ่งซ่าตู้ซิ่งชลบุรีครับผม ช่างบอยร้อยวีนะครับ แล้วก็ร้อยเอกยูชีจินนะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หน่อย ช่วงนี้ อากาศร้อน เงินก็ร้อนร้อนก็เงินครับผม โอ้ย ไปแล้วครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ